พระสูตรว่าด้วยการให้โอวาทแก่อนาถปิณฑิกะคหบดี ที่เคย บรรยายให้ฟังว่าอนาถปิณฑิกะเป็นกังวลเรื่องลูกสาวเอามือลงมือลง ว่าจะจะจะพ้นทุกข์ไหมเงี้ย ก็ไปถามพุทธเจ้าอันนี้ตัวเองเดี๋ยวจะไปแล้ว เรื่องนี้คือฟังไว้เป็น จิตสุดท้ายก่อนไป นะครับเรื่องนี้เลยนะครับ อนาถปิณฑิโกวาทสูตรหน้าสี่ร้อยแปดสิบ สูตรว่าด้วยการให้โอวาทแก่พระแก่อนาถปิณฑิกะ คหบดี ยาวหน่อยนะทั้งสองพระสูตรเลย พระผู้มีพระภาคประทับณเชตวนารามสมัยนั้นอนาถปิณฑิกะคหบดีไม่สบาย เป็นไข้หนักจึงส่งคนไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ และให้ถวายบังคมแทนตน กับส่งคนไปอาราธนาพระสารีบุตร ไปยังที่อยู่ของตนเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ พระสารีบุตรรับนิมนต์แล้วก็ไปเยี่ยมไต่ถามโดยมีพระอานนท์ตามไปด้วยเป็นปัจฉาสมณะ แปลว่าพระภิกษุผู้ติดตามปัจฉาสมณะนะครับ ข้าบดีกล่าวตอบว่ามีทุกขเวทนากล้าคือพระสารีบุตรไต่ถามอาการเป็นยังไงอ่ะ พระอนาคามอ่าพระข้า ข้าบดีอนาถะก็ถามก็ตอบว่ามีทุกขเวทนากล้า พระสารีบุตรจึงกล่าวธรรมสั่งสอน นะครับให้วางอารมณ์ นะครับ ให้วางอารมณ์นี่คือ เทศให้โสดาบันฟัง นะครับมนุษย์ทั่วไปก็อาจจะ รำคาญ นะครับ แนวฟังฟังไว้เป็น รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเก็บไว้ในกระเป๋านะครับกระเป๋าบุญกระเป๋า บารวาสนาบารมีนะครับ ท่าน สอนไว้ว่าหนึ่ง ท่านพึงสำเนียกว่าจักไม่ยึดถือตาหูจมูกลิ้นกายใจและวิญญาณ ของท่าน จักไม่อาศัย หูจมูกลิ้นกายใจไม่อาศัยก็คือไม่ติดไม่พึ่งในหูตา จมูกลิ้นกายใจนี่นี่สอน พระโสดาบันที่จะ ดับดับขันธ์นะ ดังนั้นฟังให้เข้าใจเดี๋ยวโยมบอกโอ้โหโยมยังไม่ได้เลยแล้วเนี่ยไม่ต้องมาเถียงอาตมานะครับเรายังเป็นปุถุชนก็ยังมีวุบวาบวุบวาบอย่างนี้ ฟังไว้เก็บไว้ ให้มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเรามันจะติดไปทุกภพทุกชาตินะครับ ข้อสองท่านพึงสำนึกสำเนียกว่าจากไม่ยึดถือ รูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะ คือสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ ทวารหกอะไรนะครับ ว่าเป็นสิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกาย นะ ไม่จักยึดในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์โผฏฐัพพะคือสิ่งที่พึงถูกต้องด้วยกายนะครับธรรมารมณ์คือสิ่งที่พึงรู้แจ้งได้ด้วยใจ นะครับ และวิญญาณของท่านจักไม่อาศัยรูปเสียงกลิ่น รสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็คือจะไม่พึ่งเลย นะครับจะไม่พึ่งนะคุณปฏิบัติเพื่ออะไรทั้งนั้นไอ้เกิดดับเกิดดับเนี่ย ถึงจิตสุดท้ายแล้วพอเวลามันดับมันไม่ต้องพึ่งไม่ต้องกังวลไม่ต้องไป ติดหนึบหนับ ถ้าคุณถ้าคุณเกิดดับปัจจุบันเกิดดับรูปนามไม่ได้คุณก็ติดหนึบหนับอยู่นั่น มนุษย์ปุถุชนเดี๋ยวเดี๋ยวมันในภาคความสุข นะครับจะรับกับอันนี้พอดีอันนี้คือบทสรุป จบ ภาคความสุขนี่สายเกิด อันนี้สายดับ นะครับ สามท่านพึงสำเนียกว่าจักไม่ยึดถือวิญญาณ มีจักษุวิญญาณว่าความรู้แจ้งทางตาคือรับอารมณ์นั่นแหละ ตาเห็นรูปเกิดจิต นะครับจักษุวิญญาณ เป็นต้นแล้ววิญญาณของท่านจักไม่อาศัยวิญญาณที่มีจักษุ วิญญาณคือทวารทั้งหกเรื่องนี้พูดทวารหกหมดเลย นะที่คุณฝึกมาฝึกมาฝึกแล้วได้อะไรเนี่ย ฟังอันนี้ให้ดีนะครับ นะครับ ข้อสี่ท่านพึงสำเนียกว่าจักไม่ยึดถือสัมผัสวงเล็บความถูกต้อง มีจักษุสัมผัสความถูกต้องทางตาเป็นต้น ความว่าถูกต้องในนี้ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วถูกต้องนะ หมายความว่า รูปนามนั่นเอง ตาเห็นรูปเกิดจิต นะครับนั่นแหละคือความถูกต้องคือได้สัมผัส นะครับ ทำไมถึงพูดว่าผัสสะสัมผัสก็คำหนึ่ง ถูกต้องก็อีกคำหนึ่งแบ่งเป็นข้อนี่คือรายละเอียดครับ นะครับรายละเอียดในขั้นที่บอกเฮ้ยทำไมพูด พรรณนาเยอะจังเนี่ย นะครับมันมีรายละเอียดและแต่ละอันสภาวะไม่เหมือนกัน นะครับ ความสำเนียกจากไม่ ยึดสัมผัสข้อห้าท่านพึงสำเนียกว่าคือสำเนียกในนี้นี่คือ พึงพิจารณาเนืองๆ ฉุกคิด นะครับฉุกคิดเนืองๆนะครับภาษาชาวบ้านเลยก็คิดเนืองๆถ้ามันว่างก็คิดเรื่องพวกนี้แทนที่จะไปคิดเรื่องอื่น นี่การฝึก สายดับก่อนไป นะครับ จากไม่ยึดถือเวทนาวงเล็บความรู้สึกหรือการเสวยอารมณ์ หกอย่างนะครับ ทางทวารหกเหมือนกันหมดเลยเรื่องนี้พูดทวารหกหมดเลยนะครับ มีจักษุสัมผัส นะครับเวทนาความรู้สึกอารมณ์อันเกิดจากสัมผัสทางตาตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเดิม เป็นต้นและวิญญาณของท่านจักไม่อาศัยเวทนา ที่มีจักษุ สัมผัสเวทนาเป็นต้นก็คือไม่ติด ไม่ยึดในเวทนาไม่ คือถ้าคุณยึดในเวทนาคุณก่อนไปคุณก็ทุรนทุราย เท่านั้นเองครับทวารหกนี่เลย ก่อนจิตจะดับคุณก็ทุรนทุรายนะครับตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจ ใจก็คิด ย้อนย้อนนู่นย้อนนี่มาจิตใต้สำนึกก็ขึ้นมาโผล่มากวนก็บางคนก็เพ้อ บางคนก็ไอ้นู่นไอ้นี่ นั่นแหละ ทวารหกนะครับฝึกให้ดีๆครับ ข้อหกพึงสำเนียกว่าจากไม่ยึดถือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุอากาศและธาตุรู้ วิญญาณคือรู้วิญญาณธาตุ ครับ และวิญญาณของท่านจากไม่อาศัยธาตุดิน ธาตุทั้งหมด คือคำว่าอาศัยก็คือไม่ยึดแหละ ปล่อยวางดับ อะไรก็ได้ทั้งที่ว่าเราก็เป็นตัวของเราแล้วเตรียมตัว ไม่ไม่มีอะไรอยู่ในความคิด ความยึดก็คือมันมีอะไรอยู่ในความคิด นะครับยึดคิดมากคิดน้อยคิดกลางๆคิด แบบ ผ่านๆเนี่ย นะครับ ดังนั้นพอหายใจเข้าอานาปานสติจะช่วยคุณได้เลยอยู่กับลมหายใจอย่างมีสติ จิตสุดท้ายเลยเพื่อจะดับทวารทั้งหก ฝึกซะนั่งเฉยๆก็รู้หนอรู้หนอพองหนอยุบหนออานาปานสติฝึกไว้ นะครับ ข้อเจ็ด พึงสำเนียกว่าจักไม่ยึดถือ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และวิญญาณของท่านคือคือตัวรู้ของท่านความรู้ของท่าน จักไม่อาศัยรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายสัมผัสทางใจเป็นต้น ทิ้งนะครับนี่คือทิ้งเลยสายดับคุณฝึกสายเกิดอย่างเดียวไม่เคยฝึกสายดับเลย คุณจะไม่เข้าใจอันนี้ ครับ แปดพึงสำเนียกว่าจักไม่ยึดถือ อรูปฌานสี่ อากา อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิจจัญญายตนะและเนวสัญญานาสัญญายตนะนะครับ จำตัวนี้ให้ดีเดี๋ยวจะไปพูดในเรื่อง ความสุข นะครับเนวสัญญานาสัญญายตนะจำตัวนี้ให้ดีนี่คืออรูปพรหมชั้นสูงสุด นะครับ และวิญญาณของท่านจักไม่อาศัยอากาสานัญจายตนะเนี่ย ฌานอรูปฌานทั้งหมด จะไม่อาศัยจะไม่ จะไม่คิดถึง นะครับ พึงสำเนียกว่าข้อเก้าพึงสำเนียกว่าจักไม่ยึดถือโลกนี้โลกหน้า และวิญญาณของท่านจะไม่อาศัยโลกนี้โลกหน้า นะครับชัดนะครับในพระไตรปิฎก ข้อสิบท่านพึงสำเนียกว่าจะไม่ยึดถือสิ่ง จะไม่ยึดถือสิ่งที่ได้เห็นได้ฟังได้ทราบได้รู้แจ้งได้แสวงหาได้จิต ได้ติดตามด้วยใจ และวิญญาณของท่านจะไม่อาศัยสิ่งนั้น คำว่าอาศัยสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่เกิด เพราะเหตุนี้ไม่มีเหตุนี้จึงไม่เกิดถ้าคุณติดอยู่ในทวารหกเลยมันก็มีเกิดมีเกิดเกิดดับ ก็เกิดเป็นสังสารวัฏ นะครับ นิเทศให้อนาถปิณฑิกะพระโสดาบันฟัง อนาถปิณฑิกะข้าบดี ได้ฟังก็ร้องไห้ โสดาบันนะครับร้องไห้ พระอานนท์จึงถามว่าท่านยังติดยังอาลัยอยู่หรือ ข้าบดีตอบว่าไม่ได้ติดไม่ได้อะไรไม่ได้มีความอาลัยแต่ไม่เคยได้ฟังธรรมิกถาอย่างนี้ เมื่อทราบว่าธรรมิกถาเช่นนี้ไม่ได้แสดงแก่คฤหัสถ์ผู้นุ่งขาวห่มขาว แต่แสดงแก่บรรพชิตแสดงกับพระ ผู้ถือบวช นะครับ ดังนั้นฆราวาสนี่ติดนู่นติดนี่หมดฟังไม่เข้าใจ เถียงด้วย ไม่เข้าใจแล้วไม่พอเนี่ยยังเถียงด้วยนะครับ ไม่ได้ฟังนะ แต่แสดงแก่บรรพชิตจึงขอร้องพระสารีบุตรให้แสดงแก่คฤหัสถ์บ้าง นะครับ เพราะและเพราะเพราะกุลบุตรที่มีกิเลสน้อยมีอยู่จะเป็นผู้รู้ธรรมได้ ไม่ใช่ฟังก็จะเสื่อมจากธรรมไปไม่ได้ฟังก็จะเสื่อมจากธรรมไป พอพระสารีบุตรและพระอานนท์กลับแล้วไม่นานพระ อนาถปิณฑิกะข้าบดีก็ถึงแก่กรรมได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วกลับมาปรากฏ ตนถวายบังคมพระผู้มีพระภาคกล่าวสุภาษิต และชมเชยพระสารีบุตรได้ฟังธรรมอันสุดท้ายเลยปลง ปลงให้เป็น พระสูตรนี่คือปลงให้เป็นคุณต้องปลงอะไร จิตสุดท้ายก่อนจะไป นะครับ นะนี่เรื่องหนึ่งนะสำคัญนะฝึกไปแล้วได้อะไรเนี่ยนะได้ตัวนี้แหละครับ